สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำรถหัวลาก สิบ ล้อจากทาง herpa นะสำหรับรถคันที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรถหัวลาก Scania ซี อาร์ นะจะเป็นหัวลากแบบ หกคูณสี่ นะครับ ซึ่งความพิเศษของรถคันนี้ก็จะเป็นรถที่ผมได้ทำการประกอบขึ้นมาเองนะครับ โดยการสั่งอะไหล่ herpa จากเว็บ eBay นะ เดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าต้องใช้กล่องอะไหล่ตัวไหนบ้างนะ ถึงจะมาประกอบเป็นรถคันนี้ได้นะครับอ่าในส่วนของตัวหัวเก๋งนะ ผมก็ จะใช้กล่องอะไหล่อันนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องอะไหล่ของ Scania ซี อาร์ สองศูนย์ เอ็น ดี นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ย หัวเก๋งอันนี้นะครับ ก็จะมีภาพลักษณะที่เหมือนกับข้างหน้ากล่องเลยนะ ก็คือจะเป็นหัวเก๋งรุ่นเดียวกันนะครับ ข้างในกล่องหัวเก๋งเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนในลักษณะนี้นะ เราก็ต้องมาทำการประกอบเองนะครับ ในส่วนของรายละเอียดหัวเก๋ง Scania ซี อาร์ ตัวใหม่เนี่ย ถ้าเกิดเราดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะ เพราะว่าทำออกมาได้สวยงามดีนะครับ แล้วก็หัวเก๋งรุ่นนี้จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันกับรถหัวลากข้างในไทยนะ ก็คือเป็นหัวลากสแกนเนียที่มีวิ่งอยู่ในบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวหัวเก๋งกันนะ ก็ถือว่าทำออกมาสวยงามดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งกัน ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของหัวเก๋ง herpa ตัวใหม่นะครับ หัวเก๋งรุ่นนี้จะไม่สามารถยกเปิดดูเครื่องยนต์ได้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นสแกนเนียรุ่นเก่านะครับ สแกนเนีย R Series รุ่นที่แล้วเนี่ย หัวเก๋งของเขาจะยกขึ้นมาได้เพื่อเปิดดูเครื่องยนต์นะ แต่อันนี้ก็คือหัวเก๋งเขาจะถูกทำล็อกแน่นกับแชสซีเลยนะครับ มาดูด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นเครื่องยนต์อยู่ด้านท้ายอย่างนี้นี่เองนะ แต่ก็คือจะไม่สามารถเปิดยกหัวเก๋งขึ้นมาได้นะครับ อ่า ในส่วนของตัวหัวเก๋งผ่านไปเนาะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแชสซีที่ใช้ แชสซีที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นแชสซีรถหัวลาก สิบล้อ สองเพลานะ แชสซีที่ผมใช้เนี่ยจะไม่ใช่ของสแกนเนียแล้ว ก็จะเป็นแชสซีของ Mercedes-Benz นะครับ Benz Actros นะ ถามว่าทำไมผมถึงใช้แชสซีของ Mercedes-Benz นะครับ ก็คือ รถหัวลากสแกนเนียที่ herpa เขาทำออกมาเนี่ย อ่า เท่าที่ผมเห็นนะ ตอนนี้ herpa ยังไม่ได้ทำแชสซีสแกนเนีย สิบล้อ สองเพลาออกมานะครับ ก็คือจะมีแต่พวก อ่า แชสซีสแกนเนีย แปดล้อนะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเอามาทำเป็นรถหัวลาก สิบล้ออย่างนี้นะครับ เราก็ต้องไป modify เอาเองนะ แต่ในกรณีที่เราสั่งของแชสซี Mercedes-Benz แบบที่ผมทำรถคันนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือของเขาก็จะลงล็อกเลยนะครับ ก็คือแชสซีเนี่ยก็จะเป็นแชสซี สิบล้อ สองเพลามาจาก โรงงาน herpa เลยนะ ถามว่าแชสซี สิบล้อ สองเพลาดูยังไงนะครับ เรามาดูด้านใต้ท้องรถกัน อ่า เห็นไหมครับ ตรงจุดที่เป็นเพลาขับนะครับ เพลาขับที่มีสองจุดเนี่ย ก็จะเรียกว่าเป็น สิบล้อ สองเพลานั่นเองนะ รายละเอียดแชสซีก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็พอประกอบกับหัวเก๋งสแกนเนียแล้วเนี่ย ก็ถือว่ากลมกลืนดีนะ ก็คือ อ่า แทบจะดูไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นแชสซีของเบนซ์นะ เพราะว่าแชสซีของเบนซ์ตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นเบนซ์ เอ็ม พี สี่ นะ ก็คือเขาจะไม่ได้ตีตาเบนซ์เอาไว้ละ อ่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ลงตัวดีนะ พอมาประกอบกับแชสซีของเบนซ์แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการข้ามรุ่นที่โอเคนะ ใช้ได้อยู่นะครับ ข้อสังเกตสำหรับคนที่ต้องการจะเอาแชสซีต่างยี่ห้อมาใส่นะครับ แชสซีต่างยี่ห้อในที่นี้คือสมมุติว่าเราอ่า อยากจะใส่หัวเก๋งสแกนเนียแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาแชสซีเบนซ์มาใส่สำหรับคันนี้เนี่ยก็คือด้วยความลงตัวนะครับ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะพอดีกับระยะความสูงของตัวหัวเก๋งเลยให้สังเกตตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ย ระยะของเครื่องยนต์จะไม่พอดีกับช่องว่างของหัวเก๋ง ถ้าเกิดเราใส่ข้ามรุ่นนะ สมมุติว่าเราใส่จาก วอลโว่ไปเป็นเบนซ์อย่างเงี้ยครับ ก็คือเราจะต้องปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์นะ ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ตรงนี้ตามยี่ห้อของหัวเก๋งอันนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งเนาะ อ่า โอเคครับ สำหรับรถสิบหัวลากสิบล้อสองเพลาคันนี้นะ เดี๋ยวต่อมาผมก็จะลองเอามาเล่นกับหางพ่วงดูสักชุดหนึ่งนะครับ หางพ่วงที่ผมจะเอามาให้ดูก็ จะเป็นหางพ่วงชานต่ำสี่เพลานะครับ ก็จะเป็นหางพ่วงสีขาวอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าพอรถหัวลากสแกนเนียคันนี้กับหางพ่วงรวมชุดกันแล้วเนี่ยจะมีความสวยงามในรูปแบบไหนบ้างนะ อ่า เดี๋ยวผมขอแกะตัวหางพ่วงก่อนครับ จริงๆแล้ว herpa เนี่ยเขาก็ทำหางพ่วงอย่างนี้ออกมาแยกขายนะครับ ก็คือจะเป็นหางพ่วงเดี่ยวๆอย่างนี้เนาะ เราก็จะสามารถสั่งมาเล่นกับพวก รถหัวลากที่เราประกอบเข้ามาเองได้ อ่า เดี๋ยวผมจะลองรวมชุดกับหัวลากสิบล้อดูนะครับ ก็คือจะได้ในลักษณะนี้นะ ก็จะได้เป็นรถหัวลากสิบล้อลากพ่วงชานต่ำนะครับ ก็คือจะได้มาเป็นลักษณะนี้เลยนะ สำหรับพ่วงชานต่ำในรูปแบบนี้นะ ข้อดีก็คือเขาจะสามารถยืดปรับระยะความยาวอันนี้ได้นะ ความยาวของตัวพื้นได้นะครับ อันนี้ผมลองยืดให้ดูนะ จริงๆมันยืดได้ยาวกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสที่ผมไปพวก ของบรรทุกที่มันยาวๆมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอามาวางให้ดูนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมจะลองเอารถเกรด Liebherr มาวางดูนะ ว่าจะลงตัวไหมนะครับ รถเกรดที่ผมใช้ก็จะเป็น Liebherr คันนี้ครับ Liebherr พี อาร์ เจ็ดสามสี่ นะ จะเป็นรถเกรดจากทาง herpa เราก็วางเข้าไปเลยครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะ ก็ถือว่าลงตัวนะครับ พอเราเอารถหัวลากสิบล้อสแกนเนียมาลากหางชานต่ำแล้วก็วางด้วยรถเกรด Liebherr แล้วเนี่ยก็ลงตัวมากครับ โอเคนะ เหมาะกับคนที่เล่นสายก่อสร้างนะครับ ก็ควรจะมีรถหางพ่วงชานต่ำอย่างนี้เก็บเอาไว้นะ ก็คือถือว่าเป็นรุ่น basic พื้นฐานของสายก่อสร้างนะครับ ที่ เอาไว้บรรทุกรถหรือว่าเครื่องจักรหนักต่างๆนะ ยังไงคลิปนี้ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับผม สวัสดีครับ